สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดศูนย์หก ระหว่างวันราคาขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดห้าสี่ ซึ่งไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่การอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงทำระดับต่ำสุดเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่จุดหกศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนัก ขณะที่ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบจุดสามศูนย์ ราคาปรับฐานและอ่อนตัวลงจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยประมาณ สี่จุดหกเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกกดดันจากการที่สินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นทั่วโลกมีทิศทางปรับตัวฟื้นตัวขึ้น ขณะที่ธนาคารกลางจีนอัดฉีดสภาพคล่องวงเงิน สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ธนาคารกลางจีนเสริมสภาพคล่องวงเงินสุทธิ หกจุดสามสองเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในรายสัปดาห์ครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ส่งผลให้ตลาดหุ้นจีนปิดตลาดในรายสัปดาห์ดีที่สุดในรอบสองเดือน ทั้งนี้นักลงทุนคาดการณ์ว่าจีนเองจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและสนับสนุนเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและหนุนให้ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียและตลาดหุ้นจีนมีทิศทางค่อนข้างสดใส นอกจากนี้ดัชนีเฉลี่ย นอกจากนี้ดัชนีดาวโจนส์ Futures พุ่งขึ้นกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ จุดในช่วงบ่ายวันนี้ เนื่องจากคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนพฤษภาคมที่สหรัฐจะเปิดเผยในคืนนี้จะฟื้นตัวขึ้น ซึ่งหากทิศทางตัวเลขดังกล่าวมีทิศทางแข็งแกร่ง หรือเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานเริ่มฟื้นตัวขึ้นก็จะทำให้นักลงทุนคาดการณ์หรือประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐได้ผ่านช่วงต่ำสุดไปแล้ว แนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับมากดดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย และกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง อย่างไรก็ตามราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ เนื่องจากนักลงทุนยังคงรอดูความชัดเจน รวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของทิศทางราคาทองคำเพิ่มเติม ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากจีนชี้การกดดันให้บริษัทจีนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐจะสร้างความเสียหายต่อสหรัฐเอง ทั้งนี้สหรัฐเองพยายามกดดันให้นักลงทุนชาวจีนและบริษัทจดทะเบียนของจีนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนกล่าวหาว่าสหรัฐลดความเห็นโดยไม่ไต่ตองเกี่ยวกับพฤติกรรมทางด้านบัญชีของบริษัทจีน และกล่าวว่าคำสั่งดังกล่าวหรือคำเตือนของนายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศที่เตือนนักลงทุนชาวอเมริกันเกี่ยวกับพฤติกรรมฉ้อโกงทางบัญชีของบริษัทจีน ถือว่า เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงแสดงถึงมุมมองเชิงลบและแนวโน้มดังกล่าว ทั้งนี้ท่าทีดังกล่าวถูกตอบกลับโดยการส่งสัญญาณว่าหากบริษัทจีนต้องถอนตัวออกจากตลาดหุ้นสหรัฐ ความเสี่ยงหรือความผันผวนก็จะตก กับสหรัฐและความเสียหายอย่างหนักต่อผลประโยชน์ของสหรัฐก็จะได้รับผลกระทบโดยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของ อี ซี บี หนุนให้สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้น ขณะที่สกุลเงินเสี่ยง และสกุลเงินยูโรมีทิศทางค่อนข้างสดใส ทั้งนี้แผนการ แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอัดฉีดสภาพคล่องของธนาคารกลางยุโรปที่ขยายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นให้ทิศทางของสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ และยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสกุลเงิน ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง ซึ่งทิศทางของสกุลเงินยูโรและสกุลเงินที่มีความเสี่ยงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่กลับไปกดดันให้ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยมีทิศทางปรับฐานและอ่อนตัวลง ซึ่งการร่วงลงหรือการปรับฐานลง ของทิศทางดอลลาร์สหรัฐยังถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่กลับมาสร้างแรงกดดัน ต่อ ดอลลาร์สหรัฐและหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในฝั่งยูโรโซนยังถือว่าเป็น ยังคงมีทิศทางที่ชะลอตัวลง ทั้งนี้ยอดคำสั่งซื้อภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีมีการปรับฐานและมีการชะลอตัวลงในเดือนเมษายน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางภาวะเศรษฐกิจของเยอรมนี ยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้สำนักงานสถิติของรัฐบาลกลางบ่งชี้ว่าคำสั่งซื้อภายในประเทศลดลง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คำสั่งซื้อจากต่างประเทศลดลง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการไว้ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังคงต้องจับตา คืนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจะมีการเปิดเผยรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนพฤษภาคม และอัตราการว่างงาน ทั้งนี้ตลาดมุ่งเน้นหรือจับตาไปที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งมีทิศทางดีขึ้น โดยการจ้างงานลดลงจากก่อนหน้านี้ การจ้างงานติดลบในระดับ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง แต่ครั้งนี้คาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงาน หรือการติดลบจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านตำแหน่งเท่านั้น ซึ่งทิศทางอัตราการจ้างงานที่ติดลบลดลง แสดงให้เห็นถึงทิศทางภาวะการจ้างงานในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณคลี่คลายหรือมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้น ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและทิศทางของราคาทองคำจะเห็นได้ว่าการขยับและการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงสร้างแรงกดดันให้ราคาทองคำระหว่างวันมีทิศทางการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมของราคาทองคำในระยะกลางทิศทางหรือโมเมนตัมของราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบขณะที่ในระยะสั้นจะเห็นว่าระดับต่ำสุดเริ่มมีลักษณะของการยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นและระดับสูงสุดมีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงอาจจับตาแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้หากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้อาจทำการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคาโดยตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย แปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามหากราคาเกิดหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวจะทำให้ราคาหลุดกรอบ channel ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเฉียงขึ้นและราคาอาจมีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงต่อทั้งนี้ประเมินแนวรับถัดไปไม่ได้ลึกมากนักโดยให้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมและแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันเห็นได้จากระดับต่ำสุดทั้งสองจุดเมื่อราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมามักจะเกิดแรงซื้อและการ rebound หรือการดีดตัวกลับของราคาทองคำในช่วงสั้นได้เช่นกันทั้งนี้จึงแนะนำให้นักลงทุนอาจ หาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงโดยพิจารณาจากจุดเข้าซื้อตามแนวรับต่างๆอย่างไรก็ตามเมื่อราคาขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอาจทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงทั้งนี้ประเมินแนวต้านหรือกรอบด้านบนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง หนึ่งเจ็ดสองสอง เป็นระดับสูงสุดของวันนี้และ หนึ่งเจ็ดสองหก จะเป็นกรอบหรือเป็น channel ของราคาที่พยายามทรงตัวรักษาระดับไว้ได้แต่หากราคาสามารถผ่านได้หรือดีดตัวขึ้นไปจะมีแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของแนวต้านด้านบน ประกอบกับ หนึ่งเจ็ดสามเก้า เคยเป็นระดับสูงสุดหลายครั้งที่ราคาทองคำทดสอบในระดับดังกล่าวแล้วยังไม่สามารถผ่านได้ดังนั้นหากราคาขยับและดีดตัวเข้าใกล้กรอบหรือ channel ด้านบนให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายหรือเสี่ยงเปิดสถานะขายเพื่อลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเดิม สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ